เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้วันนี้เรามาชม
โอ้ย
map จูราสสิกกันค่ะ เขาทำดีมากเลยนะแบบนี้ไดโนเสาร์เยอะมากเลย เฮ้ย กูเห็นสไปโนเหรอ สไปโนปะที่มันมันบินได้อะสไปโล
นะสไปโนบินไม่ได้สไปโนนั่นไง
มันบินได้จริงๆและนี่คือไดโนซูกัสทำไมเขาเชื่องขนาดนี้
เราชอบกินซูกัสสีเขียว ว้าย คุณนามิ คุณดีโม่ผลักคุณ คุณดีโม่ยืนข้างหลังคุณเมื่อกี้
เชื่องไหมไม่ไม่เชื่องแล้วใช่ไหม
คุณผลักเราเหรอคะ
ตกโดนจระเข้นะมึงว่ายน้ำพิเศษได้แต่โดนจระเข้ตาย
ใช่ เขาผลักคุณ
ได้ได้โดดบนหลังจระเข้ได้พี่ชอ
ได้
ผมก็ดู
ลองดิ
ถือคทาแล้วกระโดดไกลขึ้น
ไอ้เหี้ย
ว้าย เราจมน้ำว้าย
<laughs> อ๋อจริงด้วยลงน้ำแบบแค่ไม่โดนปากจระเข้อะเราสามารถโดนกลางตัวจระเข้ได้นะทุกคนโดดกลางหลังมันได้เลย
ห้ามสัมผัส ห้ามทัชจระเข้ค่ะ
อย่ามาจับอย่ามาทัชอย่ามาสัมผัสได้ไหมคะ
อย่ามาทะลึ่งจระเข้
<laughs> หล่นเลยทะลึ่งจระเข้
ว้า <chuckles>
โดนแขนได้ไหมอะขอโดนแขนหน่อย
ไม่ได้ ซื้อบัตรหรือยัง บัตรจับมืออะ
มึงโดด
ช่วยด้วย
ออกออกออก
ช่วยด้วยค่ะ
โอ้ยโอ้ยโดนหาง
ช่วยด้วยเอ้าช่วยด้วยค่ะบ่อน้ำนี้มีแต่จระเข้เอาเราขึ้นไปด้วย
พี่แป๊บหนึ่งนะพี่
ได้โปรดขอบคุณค่ะ
บอกมา
ว้าย เราโดนจระเข้
password คืออะไร
ไฮไฮค่ะ
password คือศูนย์ศูนย์สองสองค่ะ
คุณนามิ
แค่บอกรหัสนี้กับจระเข้จระเข้จะอนุญาตให้คุณเข้าไปในท้องมัน
งั้นกูจะเอา
<chuckles>